I love Apache.
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 10:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางซุนชุนหลานประธานสหพันธ์ขงจื่อนานาชาติและศาสตราจารย์ห่าวผิงรองประธานบริหารสหพันธ์ขงจื่อนานาชาติและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 15:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณเชิงสะพานพระราม 8 เขตบางพลัดเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาคือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนามอานันทมหิดลมีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดินเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อปี 2477 ตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ทรงครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์โดยเฉพาะด้านการแพทย์และการสาธารณสุข จากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประสบนิกรในพื้นที่ต่างๆได้มีพระราชปรารภให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยทรงสืบสานพระราชปณิธานพระราชบิดาจึงได้พระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยทรงเห็นว่าการผลิตแพทย์มีความสำคัญ เวลา 15:26 นาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหน้าอาคารอปร.คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 9 มิถุนายน 2568 โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพระราชทานพระราชวโรกาสอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลเบิกผู้แทนมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์นายกสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์และนายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพ.ศ. 2568 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลรายงานสรุปการจัดทำเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดลประจำปี 2568 นายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดจำหน่ายเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดลประจำปี 2567 สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ประธานคณะกรรมการรณรงค์รับบริจาคเงินวันอานันทมหิดลประจำปี 2568 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดลประจำปี 2568 ชนิดประดับเพชรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วพระราชทานเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดลแก่ผู้มีอุปการะคุณซึ่งฝ่ายกิจการนิสิตและงานประชาสัมพันธ์และจัดหารายได้คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดทำขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกิจกรรมจิตอาสาสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์ภาควิชาอายุรศาสตร์สาขาวิชาโรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤตโรคระบบการหายใจคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโครงการ Happy Home Respiratory Care โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้จึงกำหนดให้ทุกวันที่ 9 มิถุนายนเป็นวันอานันทมหิดลเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติโดยเฉพาะวงการแพทย์ ผู้แทนพระองค์ไปในพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพรและเปิดอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 16:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสรวัชรหทัยพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพรซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาได้เสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์พระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพร และทรงหล่อพระพุทธเมตตาประทานพรพระประธานประจำวิหารส่วนพระเพลาเมื่อปี 2554 โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ไปยังแท่นประดิษฐานช่อฟ้าพระวิหารสุรายเจิมปิดทองผูกผ้าสีชมพูคล้องพวงมาลัยแล้วถือสายสูตรยกช่อฟ้าพระวิหารเจ้าหน้าที่กว้านช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานบนยอดพระวิหาร ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลัยจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธเมตตาประทานพรพระประธานประจำพระวิหารพร้อมลงนามบนแผ่นศิลา กับชมนิทรรศการความเป็นมาของพระวิหารหนึ่งในศาสนสถานสำคัญในวัด ออกแบบโดยนักวิชาการช่างศิลป์ระดับชำนาญการสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากร เป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ตัวพระวิหารมียอดทรงมณฑปเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยชั้นสูงหลังคาเป็นแบบจัตุรมุขซ้อน2ชั้นแสดงถึงความสง่างามและมิติทางศิลปะอย่างลงตัวภายในตกแต่งวิจิตรงดงามเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเมตตาประทานพรขนาดหน้าตักกว้าง5เมตรสูง7เมตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพศรัทธา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปทรงเป็นประธานหล่อพระพุทธเมตตาประทานพรส่วนพระอุระด้วย โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ปลูกต้นรวงผึ้งแล้วประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์กรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก วัดไผ่ล้อมสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชเมื่อปี 2393 ต่อมาในปี 2543 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานวิสุงคามสีมา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตและทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมาณอุโบสถเฉลิมพระเกียรติเมื่อปี 2545 วัดไผ่ล้อมยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอด นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสผู้ประสบภัยพิบัติและจัดพิธีฌาปนกิจศพฟรีแก่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 นับได้ว่าเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาที่ครอบคลุมทุกด้านทั้งด้านการศึกษาคุณธรรมจริยธรรมการพัฒนาสภาพแวดล้อมและการช่วยเหลือสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีและสมควรได้รับการยกย่องในฐานะวัดพัฒนาตัวอย่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะวัดไผ่ล้อมขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปี 2568 จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดแปรคลุมป้ายอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมพร้อมชมนิทรรศการ พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดสร้างขึ้นในปี 2568 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไต วัดนี้ยังเป็นสาขาของโรงพยาบาลนครปฐมให้บริการเจาะเลือดตรวจเบาหวานวัดความดันและรักษาโรคไตโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมจะเริ่มให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมล้างไตทางช่องท้องระยะที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2570 จำนวน 24 เครื่อง และระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2570 อีก 36 เครื่อง รวม 60 เครื่อง เพื่อลดความแออัดและลดการรอคอยของผู้ป่วยโรคไตของโรงพยาบาลนครปฐมเพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกองทุนกำลังใจในพระดำริพื้นที่จังหวัดน่าน ที่เรือนจำจังหวัดน่านพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดารองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริเข้าร่วมโครงการเป็นลำดับที่ 22 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงเปิดโครงการเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2565 เพื่อส่งเสริมให้ผู้ต้องขังมีความประพฤติที่ดีและใกล้พ้นโทษได้รับการฝึกอาชีพเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษ มีผู้ต้องขังชายและหญิงโทษไม่เกิน 15 ปี 1,203 คน เรือนจำดำเนินกิจกรรมโครงการกำลังใจในพระดำริเตรียมความพร้อมในการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพทางด้านร่างกายและจิตใจฝึกและอบรมอาชีพมีหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนสนับสนุนอาทิบริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชนจัดโครงการ S&P Chance for Change สร้างโอกาสคืนสู่สังคมสอนทำอาหารเมนูข้าวคลุกกะปิ มีผู้เชี่ยวชาญมาถ่ายทอดความรู้ทั้งด้านเทคนิคการเลือกวัตถุดิบการปรุงและการจัดตกแต่งเพื่อนำไปประกอบอาชีพได้ โอกาสนี้มอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบการที่ให้การสนับสนุนรับผู้พ้นโทษเข้าทำงานในสายงานต่างๆอาทิช่างซ่อมรถยนต์พนักงานโรงแรมและร้านอาหารเตรียมความพร้อมส่งเสริมพัฒนาฝีมือผู้ต้องขังในด้านต่างๆส่งผลให้ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของเรือนจำจังหวัดน่านผ่านการรับรองการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป 6 รายการได้แก่ชาใบหม่อนกระเป๋าสะพายปักลายชาวเขาชุดขาตั้งกรวยดริปกาแฟฉากกั้นไม้ภาพวาดล้านนาผ้าปักชาวเขาและกระเป๋าหิ้วปักลายชาวเขา ด้านอาชีพทำเบเกอรี่ขนมไทยการนวดแผนไทยการทำเล็บเสริมสวยนวดสปาหน้าและศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซีจากอาจารย์จิตอาสาเข้าไปสอน ช่วงบ่ายไปม